Without you.
สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมช่อง J BOY นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox กันเหมือนที่บอกไว้คลิปที่แล้วนะครับ ผมจะมาเล่น Roblox map ย้อน คลิปก่อนกับคลิปที่เพิ่งลงอ่ะเพิ่งอันคลิปแรกเลยอ่ะเพิ่งลงอ่ะ มันจะติดกันเลยนะครับ ผมจะลงติดกันเลย เกมแรกที่ผมจะมาเล่นผมก็บอกแล้วครับ จะมาเล่น Build a Boat ผมจะมาเล่นกับเพื่อนผมนะครับ เพื่อนที่แอดไว้ใน Roblox นะครับ ไม่ใช่เพื่อนจริง โอเค เข้าไปเลยแล้วกัน Build a Boat ก็จะเป็นเกมสร้างเรือไปหาสมบัตินะครับ เรือที่ผมสร้างอาจจะกากหน่อยก็ทนดูไปหน่อยก็ได้ครับ นี่ครับ Build your ship set อะไรเนี่ย Sell your ช่างแม่ง โอเค เราแป๊บนะครับ เอ้ย นานนะ รอมันอัปเดต Roblox อยู่นะครับ รอแป๊บ รอแป๊บ ไม่ต้องรอ เอ้ย ไม่ใช่ไม่ต้องรอ รอแป๊บ อ่ะ มาแล้ว อ่ะ ไปซะงั้น โอเค เปิดหน้าจอใหญ่ โอ้ย เหมือนเซิร์ฟจะเต็มนะครับ อ่ะ ลองไปเซิร์ฟ ยังไงดี งั้นไม่ต้องเล่นกับเพื่อนแล้วกัน เล่นคนเดียว เปิดไปเลยแล้วกัน เปิดไปอย่างนี้ง่ายๆ ผมก็จะมาเล่นให้ดู แล้วก็ไปรีวิวคลิปแค่นั้นเอง เอ้ย ไม่ใช่รีวิวคลิปสิ รีวิวเรือนะครับ เรือที่ผมสร้างเอง ก็มันเป็นเกมสร้างเรือแต่มันมีรถด้วย คืออะไรอะ ไม่ใช่รถนะ ไม่ใช่รถที่มันจะมีอยู่ในเกมนะครับ มันเป็นรถที่ผู้เล่นสามารถสร้างได้ นี่เพียบเลย นี่คือของขายของมันนะครับ อันนี้คือ <laughs> พวกเรือของผม อันนี้ก็จะเป็นแบบ นี่จะเป็นสายธรรมดาปะเนี่ย ถ้ากดตรงนี้ สายเติมทันที <laughs> เนี่ยล้อใหญ่ อันนี้ล้อใหญ่นะครับ นี่ก็ประตูวิเศษ อันนี้ผมมีแล้ว โอเค เอาอะไรดี อ่ะ ให้เลือก เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะรีวิวแค่อันเดียวแล้วกัน เอาอะไรดี อันนี้ชื่อรถที่ผมตั้งเองนะครับ มอนซอนคา มอนซอนคา <laughs> โอเค เดี๋ยวปิดตาก่อน นี่ อุ้ย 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว มา ไปดูกันนะครับ นี่ มันไม่ใช่เรือหรอก มันก็เหมือนเรือนั่นแหละ มันเป็นรถนะครับ มันก็ผมที่จริงผมจะลอก ผมจะไปลอก มอไซค์ของคนอื่นมา แต่ว่าผมก็ความสามารถไม่ถึง <laughs> ก็เลยสร้างได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวกินลูกอมก่อน มันจะเป็นลูกอมทำให้ตัวเล็กลงนะครับ ทำให้เข้าไปในเรือลำนี้ได้ เรือลำนี้เป็นที่เข้าที่โคตรอนาถเลยครับ โอเค กินเข้าไป เข้ามาได้ละ ปึ๊บ ออกไป นี่ เข้ามาได้แล้ว รถตำรวจสุดเท่ นี่ก็จะเป็นป้ายนะครับ โอเค ที่บังคับก็ง่ายๆ อู้ ดิฟ ว้า ไม่มีดิฟ มันดิฟสิ อ๋อ มันเป็นทาง มันต้านน้ำ มันก็เลยมีดิฟ ถ้ามันไม่ได้ตามน้ำ มันจะดิฟอย่างนี้ โอ้โห ดิฟแบบปื๊ด ปื๊ด โอเค เราไปชนะกันดีกว่า เน่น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  เน่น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  อ้างชนไปหนึ่งที ไปเรื่อยๆเลย รถคันนี้ก็แบบ ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ <laughs> มันไม่แรงเลยแหละ ผมก็จะสร้างได้แค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนสร้างในเรือลำเนี่ย ถ้ายอดไลค์มันถึง ถ้ายอดไลค์คลิปนี้ถึง10ไลค์ผมไงดี ผมจะสอนสร้างเรือลำนี้แล้วกัน ไม่ใช่สอนสร้างทั้งคันเลยนะ สอนแค่ระบบของมัน เฮ้ย ชิบหายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย สอนสร้างเนี่ย มันจะเป็นเหมือนแบบล้อมอไซค์นะครับ ไม่เหมือนเลย อ้าย รถดิฟ อ๋อ ดิฟ ปุ๊บ เข้าโค้ง เข้าโค้ง นี่ โอ้โห อุ้ย งามไส้ งามไส้ ชิบหายแล้ว ครับ โอ้ my god เอ้ย ชิบหาย ไม่เป็นไร เรามีเทอร์โบ บินไม่ได้ด้วย โอ้ งามไส้ยิ่งกว่าเดิม เป็นไงล่ะครับ ไม่มีล้อหน้าก็ไปได้ ไม่อยากจะโม้ เฮ้ย รถคว่ำ งามไส้ เฮ้ย ล้อเป็นไรอ่ะ อ้าว ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรครับ ดูนี่ดิครับ นี่มันคืออะไร เห็นมันคือเทอร์โบไง ปัง อุ้ย อุ้ย งาม เกือบงาม โอเค บินไปเลย ยืย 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 อย่าตกนะ ยืย โอเค ถึงสักที มา ชนะกันดีกว่า ปึ้ง ชนไปซะ อัน โอเค วิ่ง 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 ช่วงแรกๆผมก็จะลงคลิปไปมั่วๆนะครับ โอเค ก็ชนะ เย้ ช่วงแรกๆผมจะลงคลิปใน YouTube ไปมั่วๆนะครับ แต่ถ้าหลังๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะเริ่มจัดระเบียบตัวเอง ผมจะเริ่มลงคลิปเป็นแบบ เป็นเวลานะครับ ช่วงแรกๆผมจะลงคลิปแบบมั่วเลยครับ ใครอยากดูก็ดู ใครไม่อยากดูก็ออก ล้อเล่น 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 โอเค โอเค เป็นกระติ้วหลิว รีเช็คแป๊บยำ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 คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน see you again next time สวัสดีครับ เอ้ยก่อนไปนะครับ ก่อนไปเราต้องเต้น ชุบปึ๊บปึ๊บ